สวัสดีจ้าพบกับสาวน้องลองชิมอีกแล้วเนาะค่ะเนาะวันนี้เฮากลับมาพบพ้อกัน กับหยังวะติ เฮาได้อัน บักม่วง เฮาได้บักม่วงอัน นี่ บักม่วง แซ่บๆ ค่ะเนาะ นี่ได้บักม่วง มาจ้ะ น้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้ม มันสิเด่นใส่ตาเนาะอืม อยาก อืม ล้างจักหน่อยล้างจักหน่อย อืมวางดีๆก่อนมันสิเหี่ยใส่ตา เพียโอ๊ยมันก็เคียงเนาะอืมช่างมันเถอะอืม อืม คุยจั่งซี้คุยจั่งซี้ อืม บักม่วงข้างเรือนเพิ่นให้มาเนาะค่ะ ส้มแซ่บ เห็นไหม กัดจั่งซี้ คือเห็นแต่สมัยเด็กน้อยไปลักบักม่วงเนาะ อืม อืม รสน้ำจิ้มแบบ อยากนำสาวน้องบ่ค่ะมามามา อืม อืม เบิ่งซื่อๆบ่อิ่มแล้วจ้ะไปเอามากินนำกันจ้ะ อ่ะ กินอยู่เรือนก็ได้ น้ำจิ้มก็เฮ็ดง่ายง่าย อืม หน่อยหน่อยๆครับ กำลังแซ่บ น้ำแตกปุ๊ปุ๊ อืม ได้กินเนาะช่วงเทศกาลสงกรานต์ เราคนแต่น้อยๆ ไปลักบักม่วงน้ำไฮเก๊ก ไฮเจ๊กนี่หมายถึงว่า อืมซุ่มรวยๆผู้เพิ่นมีเงินเพิ่นมาซื้อให้ไว้แล้วเพิ่นบ่ค่อยมาเฮ็ด เพิ่นบ่มาเฮ็ดให้ ฮะ แต่พ่อแต่แม่เฮาเอิ้นไฮเก๊ก ไปลักบักม่วงของไฮเพิ่น ว่าแซ่บแซ่บเด้บักม่วงม่วงลัก บ่คือซุมื้อนี้มันเป็นมันเป็นซุยาม ซื้อก็สามหน่วยสามสิบบาทหนึ่ง เพียปัวปัวอืม ผู้ใดมักหอมใส่หอม ไผมักหยังก็ใส่อันนั้นล่ะ อืม สาวน้องขอขอบคุณหลายๆเนาะค่ะ ผู้ที่เขามาติดตามสาวน้องหรือว่า มาเบิง มาคอยรับชมรับ อันให้กำลังใจสาวน้องนะคะมาเบิงกัน สาวน้องขอบคุณหลายๆจ้ะ มาเบิง แต่อย่าลืมติดตามสาวน้องเด้อค่ะเป็นกำลังใจให้กันในการให้คลิปต่อไปเนาะ นักสืบก็มาเลยปะเนี่ย ลงเครื่องมามั้งค่ะ ก่อนสิกินล้างก่อนเด้อค่ะมันมันมันสิคันปาก อืม ไข่ห่างๆกับมาแบบนี้ จูมือรถหาเสียงมันนี่มันไข่ห่างๆ ว่าจะเฮ็ดกินบ่ได้ พวกไข่ห่างๆกับรถหาเสียง เพิ่นหูย่าม เพิ่นรู้ยาม ซับไปเลย แข้งถ้วยบัดนี้แข้งถ้วย เครื่องมัน อืม มันเผ็ด บ่ไหวแล้ว อ่า ทั้งเผ็ดทั้งส้ม ทั้งแซ่บ สาวน้องก็ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะค่ะเนาะ ที่ไหนอัน ขาดบ่ได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สาวน้องนะคะ อย่าลืมกดซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวน้องในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ